คอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียว บอสโจทวงเงินใคร เรียกได้ว่ามีประเด็นไม่หยุดเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ และล่าสุดบอสโจก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยมีข้อความระบุว่า ผมไปแสดง ณ ที่หนึ่ง อำเภอใหญ่ด้วย ทำหน้าที่จนเต้ยลาถึงเช้าอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ยังไม่ได้ค่าจ้างครับ เหตุผลต่างๆ นานา เลื่อนแล้วเลื่อนอีก อย่าให้ผมต้องเอ่ยชื่อครับ กรุณานำค่าจ้างมาจ่ายด้วยครับ ผมกลัวท่านดัง ด้วยความเคารพครับ เห็นใจผมและทีมงานด้วยครับ ขณะที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ลงโซเชียล เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนะครับก็มีคอมเมนต์มาถามว่า อยากรู้ว่าอำเภอไหน จังหวัดไหน ขออักษรย่อหน่อยค่ะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า พอรู้แล้วบ้าง ได้ยินข่าวมาบ้าง ซึ่งก็ไม่สามารถพูดได้ เดี๋ยวจะโดนฟ้อง ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คืออยากรู้ว่าเป็นจังหวัดไหน แต่บางคอมเมนต์ก็เหมือนรู้แล้วว่าเป็นจังหวัดไหน ซึ่งถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจนะครับก็ได้โพสต์ไว้แล้ว ก็ลองเลื่อนไปอ่านโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเรื่องปกติที่เราทำงานแล้ว เราก็ต้องการค่าตอบแทนตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ ซึ่งเท่าที่อ่านคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้กำลังใจ บางคนก็บอกว่าตกใจ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร มาจ่ายไวๆ เด้อจ้า ผู้จ้างงานกะดาย แบบนี้ก็มีด้วย เจอแบบนี้หมดกำลังใจในการทำงานหมดค่ะ เป็นตาหน่ายแท้ หรือว่าเป็นทางอีสานใต้ ยังบ่จ่ายอยู่ติ ผ่านมาหลายเดือนแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัด ว่าเจ้าภาพคนนั้นเป็นใครที่ยังไม่จ่ายเงินบอสโจ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์นะครับ บางคนก็คาดเดาถูก หรือผิดอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่เชื่อว่าหลายๆ คนที่ติดตามก็น่าจะรู้แล้วบ้างว่าเป็นใคร ยังไงก็ให้กำลังใจบอสโจและทีมงานด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆ ไป เร็วๆ นี้นะครับ พบกับความปังเลยทีเดียว บอสโจได้โพสต์เฮฮา ป๊าด เกิดอะไรขึ้น คนทักมาสมัครแดนเซอร์เยอะเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เปิดรับสมัครแดนเซอร์ ชายแดน หญิงแดน สาวสองแดน ค่าแรงเริ่มต้นที่ 500 550 600 บาท ตามความสามารถ ถ้ามีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ใต้คอมเมนต์แตกกันเลยทีเดียว แต่ละคนก็อยากมาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งนั้น